แปลงสวยมาตรฐานเกรด A บวกนะครับ 13 ไร่ 15 ล้านบาทโฉนดนะครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ เรื่องความสวยเกรด A บวกนะครับ นางฟ้าเลยครับท่านผู้ชม ทุเรียน 4 ปีกำลังแตกเนื้อสาวแพ็คพักแพ็คพักนะครับท่านผู้ชมครับ ต้นเสมอสวยเต็มแปลงนะครับ แทบจะไม่มีขาดเลยนะครับท่านผู้ชมครับ ดูแลดีมากๆ ดูทรงพุ่มนะครับ ดูฟอร์มนะครับ มีสปริงเกอร์สระน้ำบาดาล น้ำลึกนะครับ พื้นที่สวยเสมอไม่ต่ำน้ำไม่ท่วม รูปแปลงสี่เหลี่ยมนะครับ ติดถนน2ด้านนะครับ ก็อันนี้เรียกว่าสวยครบ3แบบนะครับทำเลสวยโฉนดและก็ราคาก็น่ารักนะครับต้นสวยอีกต่างหากถ้าซูมเข้าไปดูใบท่านจะเห็นเลยนะครับ เป็นมันเลยนะครับนี่ครับเดินทางสะดวกใกล้สุขุมวิทเพียง 700 เมตร พิกัดนายายอามจันทบุรีนะครับโฉนด 13 ไร่ยกแปลง 15 ล้านบาท ต่อรองราคาพูดคุยกันได้ครับ นัดดูสถานที่จริงโทรไปเลยครับ ช่องทางติดต่ออยู่ใต้คลิปนะครับ ฝากขายฟรีนะครับ ยินดีรับใช้ สวัสดีครับผม